ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมานี่เลยครับผม
ยำขนมจีนพี่น้อง
อืมให้ เมียเพิ่นเฮ็ดให้กินครับมื้อนี้
มื้อนี้ลงครัวยำให้เพิ่นกินพี่น้องจ้าเอาอันดับแรกเฮา
อ่ะ เอาเลยครับ
ปรุงเครื่องก่อนเนาะ
อืม โอ้ใส่ลายแท้เนาะ
เบิ่งสีก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งสีก่อนเด้อ ปลาร้าใส่ไป สามบวงพี่น้อง น้ำตาล น้ำตาลบ่ใส่หลายมื้อนี้เน้นนัว
แม่นบ่
เน้นนัว
นัว นัวแก่บ่ <laughs>
เดี๋ยวให้เฮ็ดเองซะเลยนะ <laughs> นัวแก่ดอกน้ำมื้อนี้
เนาะพี่น้อง
น้ำขนมเส้นมันอันนี้ สิดูด เครื่องเดี๋ยวคนก่อนเนาะ ใส่เครื่อง โอ้ยเป็นไดพี่น้อง
สีปลาแดกติ
นัวบ่นัวก็ให้มันดูไปก่อนนะทั้งน้ำมะขามน้ำแหละพี่น้องมันบ่เข้มดอก
อืม
น้ำมะขามน้ำมันก็เลยเป็นสีนี้สตอกุ้งลวกผักลวก เครื่องจัดเครื่องจัดเต็มอีหลี
ใส่ไปเลยเท่า
มะนาว
อืม บีบบักนาวก็น้ำลายแตกแล้วค่อย
หอมยังวะหอมหินหิน
อืม
อืม วันนี้ขออนุญาตใส่มือใส่ถุงมือเลยล่ะพี่น้อง อนามัย
อืม เอา
เอาบาย
ซิมให้แหน่เฒ่าเป็นจั่งใด
อ่าซิมกันเนาะ
อืม กลืนน้ำลายข้อย
หอมหัวหัวยังวะเอา
อืม
ยังอีก
ขาดหยังวะติ น้ำไอ้ปลาแดกจักหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวบ่
อืม
<laughs> ยังว่าใส่หลายยังมันน้ำหลายก็ยังวะ
อืม
มันต้องใส่ปลาแดก
อืม อ่ะโอเคบัดนี้
อืมบ่เข้มหรอกพี่น้องน้ำขนมเส้นมันหลายเอาบาดนี้เอา
อ่ะมากินน้ำกันครับพี่น้องมาเนี่ย ครับจัดจาน ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่เลยครับผม ยำขนมจีนครับ แซ่บๆนัวๆน้ำกันครับพี่น้อง <laughs>
แบ่งออกมากินน้ำพี่น้องไว้
เมียมันบ่ได้แต่งตัวครับเพิ่นเลยบ่เข้ามา
สภาพย่านพี่น้องตกใจ
มันสิไป มันสิไปเฮ็ดงานนะ คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม กุ้ง กินแกมกับผัก สลัดคอร์ดพี่น้อง อืม อืม ผักสตอ กินแล้วก็ย่ำนอนตัวที่เมียดม <laughs> เส้นขนมจีนก็ขาดเนี่ย มันบ่คือข้าวปุ้นซาวบ้านเฮาเนาะมันบ่ขาด
แล้วก็แซ่บอยู่เส้นน้อยเส้นน้อยดีแซ่บดีเหนียวนุ่ม
อืม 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 เอากุ้งมา กุ้ง อืม จักสิใส่มือจักสิใส่ช้อน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิเครียดว่าบ่แบ่งกุ้งให้ <laughs>
แอบนั่งกินอยู่ข้างๆเนี่ยพี่น้อง
อืม ว่านก็ยาก ภารกิจพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปเลย อืม อืม
กินกินเร็วสิบ่ล่ะ
หืม แซ่บดีไหม <laughs>
แซ่บหรือว่าหิว
อืมแซ่บก็ว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อืม หอมขึ้นจมูกไหม <laughs>
หอมหัวใหญ่
อืม เห็นเขาว่าแก้หวัดดีเด้ มันแย่จมูกเด้
อืม
อืม สนามไปแดกกันพี่น้อง อืม อืม เส้นหน่อยเนิบดีพี่น้อง ผักพายดิ
อืม เอาไปลวกเข้ากันนะ
อืม พี่น้องทางใดเอิ่นคือกันเนี่ย <laughs> เอิ้นผักพาย <laughs> กรอบดีเนาะกะหล่ำ
อืม
กินน้ำมือน้ำหยัง แซ่บบ่เอาอยู่บ่ ผัก มาเด้อครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำเราสองคน <laughs>
ลำพังสองคนสิว่าอยู่ไสติ อยู่ข้างๆเลยพี่น้องอยู่ข้างๆ
อืม อืม คือจังเห็นนั่งอยู่ผู้เดียวก็สิว่า
เอากุ้งนะจ๊ะ
อืม บ่พักบ่เนาะ กินผักหลายๆสิใหญ่ไวๆ <laughs> สิได้สายตาดี
ก็คอยอยู่
มีประโยชน์ <laughs> อืมสวนเฮาไว้คักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าสายตาเฮาบ่ดีก็ได้เนาะพี่น้อง อืม อืมเข้ากันดีครับ หอมไหมหัวหอม ตักเลยสดกับน้ำ ครับสวงวะสวงวะพี่น้อง อืม อืมเอามาต่อ เดี๋ยวของกินกุ้งพี่น้อง <laughs> เอาสตอให้เมียเจ้าของกินกุ้ง เบิ่งฮักเมียขนาดใด <laughs> เฮ็ดเส้นเมียเบิ่งกันนะ บ่ได้กินนำหลายคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา
ขอบคุณครับ
อืม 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 เบิดบาดนี้ อืม <laughs> น้ำบ่
มีใจหนัง
<laughs>
ไม่ละ
เติมหมดตัว เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมก็มากินยำขนมจีนฝีมือ สีพันยา <laughs> ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับผมสิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม